ไม่ได้เจอเกือบ20 ปีแพท พาวเวอร์แพท เซอร์ไพรส์หนักเจอเพื่อนรักอย่างต้นหอมสานฝัน ดีเจต้นหอมศกุนตลาครับพาหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท มาสานฝันเจ้าตัวบอกว่าอยากนั่ง bts อยากไปสถานที่ที่เคยเห็นเมื่อ 17 ปีก่อน เช่นสยามเซ็นเตอร์พอยต์เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วยังไงบ้าง สาวต้นหอมศกุนตลาครับหรือดีเจต้นหอมสานฝันแพท พาวเวอร์แพทครับพาขึ้น bts เที่ยวกรุงเทพย้อนวันวานพร้อมกับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์สาวต้นหอมนะครับพาหนุ่มแพทไปกินหอยทอดที่อยากกินมาตั้งแต่ออกจากโลกภายนอกยังไม่ได้ลิ้มรสเลยพร้อมกันนี้ครับยังเซอร์ไพรส์หนักได้เจอหนุ่มนักร้องเพื่อนรัก โดยหนุ่มแพทนะครับชื่นชอบนักร้องหนุ่มคนนี้มากอย่างอะตอม ชนกันต์มาก ต้นหอมเลยบอกว่าจะพาไปหาถึงบ้านเลย ระหว่างทางนั้นต้นหอมชวนคุยสมัยอดีตหนุ่มแพทร้องเพลงกลางคืนมีเพื่อนสนิทมากคนหนึ่งคือหนุ่มบอยพิษณุ เพื่อนคนนี้ผมรู้สึกชื่นชมเขา เขามีความ entertain ตั้งแต่แรกเขาเป็นคนที่เพื่อนรักและมีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยได้อยู่กับเขา งานนี้ต้นหอมวางแผนกับบอยพิษณุครับเซอร์ไพรส์หนุ่มแพท ว่าจะพาไปบ้านอะตอมที่จริงแล้วก็คือมาหาบ้านบอย โดยบอยก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เจอเพื่อนรักอีกครั้งเมื่อเปิดประตูรถมาทำแพทนั้นเซอร์ไพรส์ดีใจหนักมากเมื่อได้เจอหนุ่มบอยพิษณุ แพทและบอยบอกว่าไม่ได้เจอกันเกือบ20 ปี ทำเอาทั้งคู่นั้นโผกอดกันดีใจด้วยกันทั้งคู่ หนุ่มบอยพิษณุนั้นพาเพื่อนเข้าไปดูบ้านหลังใหญ่โต แพทบอกเลยว่ายินดีกับเพื่อนเลยทุกวันนี้ที่เขามีเพราะตัวเขาเองเลยสิ่งที่เขาเป็นตัวเขาเขาเหมาะสมกับงานทุกวันนี้มาก ด้านหนุ่มบอยพิษณุนั้นก็กล่าวว่าเป็นพี่มัน2 ปีแต่อย่าเป็นพี่เลยก็เป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ เมื่อก่อนแพทดังมาก ถามแพทว่าต้องทำยังไงอยากมีโอกาสอยากดังบ้างเขาเป็นศิลปินเราก็เป็นนักร้องกลางคืนเฉยๆมันก็จะพูดเสมอว่าเฮ้ยมึงทำได้ มึงทำแบบนี้แหละเป็นตัวของมึงเอง คือมันพูดเสมอ ผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไกลเกินเอื้อมจริงๆด้านหนุ่มแพทเองนั้นก็บอกว่าตอนนี้งานเยอะมากก็ต้องขอทางผู้ใหญ่รับงาน ขออยู่กับทางครอบครัวอย่างน้อยอาทิตย์ละ 2-3 วัน เป็นช่วงเวลาที่เรารอเขามานานเขาก็รอเราเหมือนกัน พ่อและแม่และครอบครัวเรา ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปดูแลเขาแล้ว โดยหนุ่มบอยพิษณุนะครับยังหิ้วของขวัญเป็นรองเท้าคู่สวยมาให้แพท หนุ่มแพทนะครับถูกใจมากๆด้วยด้านสาวต้นหอมเองนั้นก็พาแพทไปขึ้น bts พาไปดูความเปลี่ยนแปลงย่านสยามและยังพาไปตึกแกรมมี่ผู้ที่ให้กำเนิดแพท พาวเวอร์แพทให้โด่งดังด้วยถึงทุกวันนี้ ซึ่งแพทนั้นยอมรับว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นศิลปินแกรมมี่ เพราะยิ่งใหญ่เป็นที่รวมศิลปินคุณภาพทั้งนั้นส่วนดีเจต้นหอมนะครับยังได้โพสต์ขอบคุณด้วยว่าขอบคุณกระแสตอบรับในเทปนี้นะคะไม่แปลกใจที่ทุกคนรักแพท พาวเวอร์แพท เป็นคนที่มีความคิดสะอาดมากอ่ะอ่อนโยนสุภาพเป็นเทปที่ดิฉันสุภาพมากต้นหอมศกุนตลากล่าวครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ